สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเจษฎาพรทองมา หรือครูมุก ในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ กับหัวข้อเรื่องการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอธิบายถึงการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทยได้ สอง นักเรียนสามารถวิเคราะห์ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อลักษณะการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทยได้ การตั้งถิ่นฐานคือการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มีการทำกิจกรรมร่วมกันที่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง จนกลายเป็นชุมชน ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทย แบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ ปัจจัยทางกายภาพ และปัจจัยทางสังคม ยกตัวอย่างเช่น ปัจจัยทางกายภาพ มนุษย์มักมีการตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีสภาพภูมิอากาศแบบอบอุ่น มีปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอต่อการเพาะปลูก และบริเวณดังกล่าวไม่ประสบภัยธรรมชาติบ่อยนัก และปัจจัยทางสังคม ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์มักอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มีความคิด ความเชื่อ ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมเดียวกัน การตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทย มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาจากลักษณะภูมิประเทศ และความคล้ายคลึงกันทางด้านวัฒนธรรม ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ภูมิภาคด้วยกันคือ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ การตั้งถิ่นฐานของภาคเหนือ จากรูปภาพแสดงให้เห็นว่า ภาคเหนือมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง ทอดจากเหนือมายังตอนใต้ ซึ่งประกอบด้วยทิวเขาที่สำคัญได้แก่ ทิวเขาแดนลาว ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือ เป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับพม่า ทิวเขาหลวงพระบาง ตั้งอยู่บริเวณทางทิศตะวันออก เป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับลาว ทิวเขาถนนธงชัย ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันตก เป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับพม่า และทิวเขาผีปันน้ำ ตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของภูมิภาค นอกจากนี้บริเวณภาคเหนือยังมีแม่น้ำที่สำคัญ ได้แก่ แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน และแม่น้ำกก การตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคเหนือ มีการกระจายอยู่ตามบริเวณแอ่ง หรือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ เนื่องจากมีลักษณะภูมิประเทศเหมาะสำหรับการเพาะปลูก และใช้แม่น้ำเป็นเส้นทางในการคมนาคม ตัวอย่างการตั้งถิ่นฐานบริเวณภาคเหนือ เช่น มีการขุดค้นพบเครื่องมือหินกระเทาะ บริเวณบ้านแม่ทะและบ้านดอนมูล จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นหลักฐานที่ทำให้ทราบว่าบริเวณดังกล่าวมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคหิน หรืออนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ซึ่งเป็นหลักฐานที่ทำให้ทราบเกี่ยวกับการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานของกลุ่มชน มีการผสมผสานและรวมตัวกันของบ้านเมือง จนกลายเป็นแคว้นหริภุญชัย ต่อมาเป็นการตั้งถิ่นฐานบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากรูปภาพแสดงให้เห็นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง ลาดเอียงมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทางด้านทิศตะวันตกมีเทือกเขาเพชรบูรณ์ตะวันออก ทิวเขาพังเหย ทางตอนใต้มีเทือกเขาสันกำแพง และเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งกั้นระหว่างดินแดนไทยและกัมพูชา บริเวณทางตอนกลางมีเทือกเขาภูพาน กั้นระหว่างแอ่งสกลนครและแอ่งโคราช ภูมิภาคนี้มีแม่น้ำที่สำคัญได้แก่ แม่น้ำมูลและแม่น้ำชี ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณแอ่งสกลนครและแอ่งโคราช หลักฐานการตั้งถิ่นฐานบริเวณแอ่งสกลนครได้แก่ แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ซึ่งมีการขุดค้นพบโครงกระดูก เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องปั้นดินเผาลวดลายต่างๆ และเศษผ้า หลักฐานการตั้งถิ่นฐานบริเวณแอ่งโคราช ได้แก่ แหล่งโบราณคดี บ้านโนนวัด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา มีการขุดค้นพบโครงกระดูก เครื่องประดับ เครื่องมือเครื่องใช้ และไหโบราณลวดลายต่างๆ เป็นต้น ตั้งถิ่นฐานบริเวณภาคกลาง จากรูปภาพแสดงให้เห็นว่า ภาคกลางมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกมีภูเขาไม่สูงกระจายอยู่ทั่วไป ภาคกลางแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยบริเวณที่อยู่เหนือแม่น้ำเจ้าพระยา เราเรียกว่าภาคกลางตอนบน ซึ่งเป็นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเหมาะสำหรับการเพาะปลูก มีแม่น้ำที่สำคัญได้แก่ แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน บริเวณใต้แม่น้ำเจ้าพระยา เราเรียกว่าภาคกลางตอนล่าง มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบต่ำ จึงประสบปัญหาภัยน้ำท่วม บริเวณดังกล่าวจึงเหมาะสำหรับการทำการประมง บริเวณนี้มีแม่น้ำที่สำคัญได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำสแกกรัง แม่น้ำน้อย แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสัก หลักฐานการตั้งถิ่นฐานบริเวณภาคกลางได้แก่ แหล่งโบราณคดีเมืองอู่ทอง ซึ่งมีการค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำมาจากหินและโลหะ และลูกปัดหิน เป็นต้น ภาคตะวันออกเป็นที่ราบชายฝั่งที่ติดกับอ่าวไทย โดยมีเทือกเขาสันกำแพงตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือ มีเทือกเขาบรรทัดตั้งอยู่บริเวณทางตอนใต้ ซึ่งเป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับกัมพูชา นอกจากนี้ยังมีทิวเขาจันทบุรีตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของภูมิภาค แม่น้ำสายสำคัญในภูมิภาคนี้ได้แก่ แม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำระยอง แม่น้ำปะแส แม่น้ำเวรุ แม่น้ำจันทบุรี และแม่น้ำตราด หลักฐานในการตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้ได้แก่ แหล่งโบราณคดีโคกพนมดี อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ที่มีการขุดค้นพบเครื่องมือหิน โครงกระดูกมนุษย์ และเครื่องปั้นดินเผา ทิศตะวันตกมีลักษณะภูมิประเทศแบบภูเขาสลับกับหุบเขา ซึ่งบริเวณดังกล่าวมีทิวเขาที่สำคัญได้แก่ ทิวเขาถนนธงชัย และทิวเขาตะนาวศรี ซึ่งเป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับพม่า บริเวณหุบเขายังเป็นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำที่สำคัญได้แก่ ที่ราบลุ่มแม่น้ำแควน้อย และที่ราบลุ่มแม่น้ำแควใหญ่ และยังมีพื้นที่บางส่วนที่เป็นเขตที่ราบชายฝั่งในจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ แม่น้ำที่สำคัญได้แก่ แม่น้ำแควน้อย แม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำเมย แม่น้ำเพชรบุรี และแม่น้ำปราณบุรี หลักฐานการตั้งถิ่นฐานมักพบบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ เช่น แหล่งโบราณคดีบ้านเก่า บ้านดอนตาเพชร โคกพลับ จังหวัดกาญจนบุรี มีการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ เครื่องมือหินกระเทาะ ลูกปัดหิน และหม้อสามขา เป็นต้น ต่อมาเป็นการตั้งถิ่นฐานบริเวณทางภาคใต้ จากรูปภาพ ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นคาบสมุทร ซึ่งขนาบไปด้วยทะเลทั้งสองด้าน คือทางทิศตะวันออกติดกับอ่าวไทย และทิศตะวันตกติดกับทะเลอันดามัน นอกจากนี้ยังมีเทือกเขาสันกาลาคีรี เป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับมาเลเซีย ทางทิศตะวันตกมีเทือกเขาภูเก็ต และบริเวณทางตอนกลางมีเทือกเขานครศรีธรรมราช แม่น้ำสายสำคัญในภูมิภาคนี้ได้แก่ แม่น้ำชุมพร แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำตาปี แม่น้ำสายบุรี และแม่น้ำโกลก ร่องรอยการตั้งถิ่นฐานบริเวณภาคใต้ ยกตัวอย่างเช่น บริเวณถ้ำสิงขร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการขุดค้นพบเครื่องมือหิน และเครื่องปั้นดินเผา เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นการยกตัวอย่างการตั้งถิ่นฐานในแต่ละภูมิภาคของดินแดนไทย ซึ่งเราสามารถศึกษาหาความรู้ได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ สุดท้ายนี้อย่าลืมทบทวนบทเรียน สวัสดีค่ะ